สวัสดีครับ พบกับผมธันวาศรีสุภาพจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่ต่อสังคมรอบตัว วันนี้เพื่อนๆนักข่าวพลเมืองจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จะพาเราไปเที่ยวชมความงามของทะเลบัวแดงอำเภอกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานี ที่ทะเลสาบหนองหานแหล่งน้ำธรรมชาติของพวกเขาครับ พร้อมกับเรียนรู้ความพยายามของคนในชุมชน ในการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวของพวกเขาอีกด้วย ติดตามจากรายงานครับ
ทะเลบัวแดงเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ของพืชและสัตว์ นอกจากนี้แล้วยังเป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรของชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วยครับ
กว่า 22,500 ไร่นี้ เป็นทะเลบัวแดงซึ่งเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่ มีพื้นที่อยู่ในเขตอำเภอกุมภวาปี อำเภอประจักษ์ศิลปาคม และอำเภอกู่แก้ว ในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนมีนาคมของทุกปีจะมีจำนวนมาก นักท่องเที่ยวจะมองเห็นดอกบัวแดงบานเต็มท้องน้ำหนองหาน จึงเป็นที่มาของคำว่าทะเลบัวแดง นอกจากนี้แล้วยังเป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและใช้ดื่มกินของชาวบ้านที่อาศัยอยู่โดยรอบหนองหานอีกด้วยครับ
ทะเลบัวแดงของเรานี่เป็นทะเลสาบตามธรรมชาตินะครับ ที่เกิดตามธรรมชาติ การดูแลจัดการของเราตอนนี้ก็คือจะไม่ให้ชาวประมงนี่รบกวนบัวแดงของเรา ทีนี้มัน บัวแดงของเราจะขึ้นตามธรรมชาติ เราก็ดูแลตามธรรมชาติ เพราะว่าทางนี้เราจะมีกลุ่มเรือ แล้วก็กลุ่มประมงที่คอยดูแลช่วยกันนะครับ ไม่ให้ใครมาทำลายบัวแดงของเราครับ
ใส่เบ็ดใส่ด่าง แล้วก็พวกน้ำก็เอาไปเฮ็ดพวกเกษตรกร แล้วก็เฮ็ดน้ำประปานำครับ
เป็ดน้ำ นกกระยางขาว นกอีแจ่ว และสัตว์น้ำนานาชนิดภายในบึงหนองหาน ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์และสัตว์ นอกจากนี้ยังมีบริการพานักท่องเที่ยวล่องเรือชมบรรยากาศโดยรอบของบึงอีกด้วยครับ
ครับตอนออกเรือเราจะเริ่มออก6 โมงเช้าบัวจะสวยนะครับบัวจะเริ่มบาน แล้วเราก็จะพาล่องดูประมาณ40 นาทีหรือชั่วโมงแล้วแต่นักท่องเที่ยวนะครับ แล้วจะมีวัดเป็นเกาะดอนหลวงที่อยู่กลางเกาะนะครับ เราจะพาวิ่งไปสักการะบูชาพระด้วยนะครับ มีพระจำพรรษาประมาณ3 องค์ มีกาแฟมีเครื่องดื่มสมุนไพรฟรีครับ
การใส่มองดักปลาเป็นวิถีชีวิตของการทำมาหากินของชาวบ้านที่นี่ และยังสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตและความเป็นอยู่อีกด้วยครับ ทะเลบัวแดงโดยปกติแล้วจะบานสะพรั่งสวยงามและอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม น่าเสียดายในวันที่มามีสภาพอากาศที่หนาวจัด อุณหภูมิอยู่ที่ 11 องศา และมีลมแรงมาก ทำให้ดอกบัวตูมไม่ค่อยบาน และมีนักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมน้อยครับ
สิ่งที่อยากจะมาท่องเที่ยวที่นี่ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นบึงหนองน้ำ ตามธรรมชาติแล้วก็มีบัวโดยเฉพาะบัวแดงที่เป็น ตอนนี้ก็คือเป็นเศรษฐกิจของที่นี่ครับ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็เลยอยากมาดูมาเห็นมาชมนะครับ
ทะเลบัวแดงนอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว ยังได้ถูกบันทึกให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในระบบนิเวศของพืชและสัตว์อีกด้วยครับ
ทะเลบัวแดงเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งพืชและสัตว์ นอกจากนี้แล้วยังสะท้อนให้เห็นถึงความงามของธรรมชาติ และแหล่งน้ำตามธรรมชาติอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมที่สนใจไปเที่ยวชมทะเลบัวแดงจังหวัดอุดรธานี ยังมีเวลาจนถึงช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับ และนี่คือเรื่องราวที่เพื่อนๆสื่อสารกับเรา คุณผู้ชมเองก็สามารถเป็นนักข่าวพลเมืองได้ โดยการแบ่งปันเรื่องราวต่างๆ ผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ